ทุกความคิดคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง นี่คือ LearntoThinker ช่องแห่งนักคิดที่เราจะเติบโตไปพร้อมกัน ถ้าการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยในแต่ละวัน สามารถทำให้ชีวิตทั้งชีวิตเปลี่ยนทิศได้ คุณคิดว่าความพยายามอย่างต่อเนื่องนั้นมีค่ามากแค่ไหน หลายคนอาจมองว่าความสำเร็จต้องมาจากการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครั้งเดียว แต่ความยิ่งใหญ่จำนวนมากในความเป็นจริง เกิดจากการปรับเปลี่ยนซ้ำๆทีละน้อย จนกลายเป็นวัฒนธรรมบางอย่างในตัวคน Kaizen คือแนวคิดที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังของชาวญี่ปุ่น คำว่าไคหมายถึงการเปลี่ยนแปลง และเซนหมายถึงสิ่งที่ดีกว่า เมื่อนำมารวมกันกลายเป็นการเปลี่ยนแปลงเพื่อสิ่งที่ดีขึ้น เป็นแนวคิดที่ไม่ใช่สูตรทางธุรกิจ ไม่ใช่เครื่องมือจัดการองค์กรเท่านั้น แต่คือปรัชญาแห่งการพัฒนาตนเอง ที่ฝังอยู่ในวิถีชีวิตคนญี่ปุ่นอย่างลึกซึ้ง หลังสงครามโลกครั้งที่สอง ญี่ปุ่นพังทลายแทบทั้งประเทศ ทั้งเศรษฐกิจ จิตใจ และความภาคภูมิใจ แต่แทนที่จะเร่งรีบสร้างสิ่งยิ่งใหญ่กลับคืนมา พวกเขาเริ่มจากการทำสิ่งเล็กๆ ให้ดีขึ้นในทุกวัน จากการปรับปรุงเล็กๆ น้อยๆ นี้ ได้กลายเป็นพลังขับเคลื่อนมหาศาล ที่ผลักดันประเทศให้ฟื้นตัว และในเวลาไม่นานก็กลายเป็นหนึ่งในประเทศอุตสาหกรรมที่แข็งแกร่งที่สุดของโลก Kaizen จึงไม่ใช่แค่แนวคิดทางเศรษฐกิจ แต่เป็นวิธีคิดต่อชีวิตที่บอกกับเราว่าไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ในทันที แต่ต้องดีขึ้นกว่าเมื่อวานอยู่เสมอ นี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวแห่งการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ที่เปลี่ยนทั้งประเทศ และยังเปลี่ยนชีวิตของใครหลายคนมาจนถึงทุกวันนี้ ต้นกำเนิดของ Kaizen เริ่มมาจากช่วงเวลาที่ญี่ปุ่นอยู่ในสภาพพังพินาศที่สุดในประวัติศาสตร์ หลังสงครามโลกครั้งที่สอง ทุกอย่างต้องเริ่มต้นใหม่แทบทั้งหมด ในขณะที่อเมริกาเข้ามามีบทบาทในการฟื้นฟูเศรษฐกิจญี่ปุ่น ได้มีการถ่ายทอดแนวคิด ด้านการบริหารคุณภาพ จากนักคิดอย่าง ดับเบิลยู Edward Deming และโจเซฟ จูแรน ซึ่งมีความเชื่อในการปรับปรุงกระบวนการอย่างต่อเนื่องมากกว่าการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แต่สิ่งที่ญี่ปุ่นทำได้อย่างน่าสนใจ คือพวกเขาไม่ได้ลอกเลียนแนวคิดตะวันตกมาใช้ตรงๆ ญี่ปุ่นนำแนวคิดนั้นมาผสานกับจิตวิญญาณดั้งเดิมของตนเอง วัฒนธรรมที่ให้คุณค่ากับความอดทน ความละเอียด และความรับผิดชอบต่อส่วนรวม แนวคิดนี้จึงค่อยๆ แทรกซึมเข้าไปในทุกระดับ ตั้งแต่โรงงานเล็กๆ ไปจนถึงองค์กรระดับชาติ และในที่สุดกลายเป็นรากฐานสำคัญของระบบการผลิตสมัยใหม่ Kaizen ไม่ได้เกิดจากห้องประชุมใหญ่หรือคำสั่งของผู้นำ แต่มาจากคนตัวเล็กๆ ที่ต้องการทำให้สิ่งรอบตัวดีขึ้นกว่าวาน ไม่ว่าจะเป็นการจัดโต๊ะทำงานให้มีประสิทธิภาพกว่าเดิม การแก้ปัญหาหน้างานอย่างมีระบบ หรือการเสนอแนวทางเล็กๆ ที่ช่วยลดความสูญเปล่าในสายการผลิต สิ่งเหล่านี้สะท้อนแนวคิดหนึ่งของคนญี่ปุ่นที่ลึกซึ้งมาก นั่นคือการเคารพในความสมบูรณ์แบบของกระบวนการ พวกเขาเชื่อว่า ถ้าวันนี้ดีขึ้นกว่าวานนี้ แม้เพียงนิดเดียว วันหนึ่งผลลัพธ์จะดีเองโดยไม่ต้องเร่งเร้า นี่คือจิตวิญญาณของ Kaizen ที่เริ่มก่อตัวขึ้นจากเถ้าถ่านของสงคราม จนกลายเป็นพลังแห่งการฟื้นฟูประเทศ หัวใจของ Kaizen ไม่ได้อยู่ที่เครื่องมือทางธุรกิจ แต่อยู่ในแนวคิดที่ว่า ทุกสิ่งสามารถดีขึ้นได้เสมอ หากเรากล้าที่จะสังเกต ตั้งคำถาม และลงมือปรับปรุง แม้เพียงเล็กน้อย หลักคิดนี้จึงไม่ใช่แค่แนวทางบริหารงาน แต่มันคือปรัชญาแห่งชีวิต ที่คนญี่ปุ่นนำมาใช้ทั้งในโรงงานและในบ้านของตนเอง Kaizen มองว่าความสมบูรณ์แบบไม่ใช่จุดหมายปลายทาง แต่เป็นกระบวนการเดินทางต่อเนื่อง ไม่มีวันสิ้นสุด ทุกวันคือโอกาสในการเรียนรู้ และทุกข้อผิดพลาดคือพื้นที่ให้ปรับปรุง สิ่งนี้ทำให้คนที่ใช้แนวคิด Kaizen ไม่รู้สึกกลัวต่อความล้มเหลว เพราะเขาเห็นว่ามันคือข้อมูลสำคัญในการเติบโต ในระดับบุคคล Kaizen คือการฝึกสติในการใช้ชีวิต การมองเห็นจุดบกพร่องเล็กน้อยรอบๆตัว แล้วค่อยๆ แก้ไขไปทีละน้อย เช่น การปรับเวลาตื่นนอนให้เร็วขึ้น สิบ นาที การจัดโต๊ะทำงานให้สะอาดขึ้น การปรับปรุงวิธีสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานให้ชัดเจนกว่าเดิม การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ดูเล็กจนแทบไม่มีใครสังเกต แต่เมื่อทำต่อเนื่อง มันจะสร้างวินัยและความมั่นคงทางจิตใจได้ ในระดับองค์กร Kaizen คือการสร้างวัฒนธรรมแห่งการมีส่วนร่วม ทุกคนมีสิทธิ์เสนอแนวคิดเพื่อปรับปรุง แม้จะเป็นเรื่องเล็กแค่ไหนก็ตาม ความคิดเล็กๆ เหล่านี้เมื่อนำรวมกันจะทำให้เป็นพลังมหาศาลที่ทำให้องค์กรเติบโตอย่างมั่นคงและต่อเนื่อง Kaizen ไม่ใช่การเร่งพัฒนาเพื่อให้ถึงเป้าหมายเร็วที่สุด มันคือการเดินทางอย่างมีจังหวะ รู้ตัวทุกก้าว และไม่ลืมว่าการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงเกิดจากภายใน ไม่ใช่คำสั่งจากภายนอก นี่คือปรัชญาที่ทำให้การพัฒนากลายเป็นวิถีชีวิตมากกว่าการกระทำชั่วครั้งชั่วคราว ช่วงเวลาที่ Kaizen เฉิดฉายที่สุด คือยุคอุตสาหกรรมที่ญี่ปุ่นเริ่มกลับมามีชีวิตอีกครั้งในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ชื่อของโตโยต้ากลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จของการจัดการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกยุคนั้น ระบบการผลิตของโตโยต้าหรือที่รู้จักกันว่า Toyota Production System ได้แสดงให้โลกเห็นว่า คุณภาพระดับสูงสุดไม่จำเป็นต้องมาจากเครื่องจักรที่ล้ำหน้า แต่อยู่ที่วิธีคิดของคนทำงาน Kaizen เป็นหัวใจของระบบนั้น ทุกคนในองค์กรตั้งแต่ระดับพนักงานสายการผลิตไปจนถึงผู้บริหาร ต่างถือว่าหน้าที่ของตนคือการหาวิธีทำให้สิ่งที่ทำอยู่ ดีขึ้นกว่าเดิม แม้เพียงเล็กน้อย การปรับปรุงไม่ต้องรอคำสั่งจากหัวหน้า แต่เริ่มจากการสังเกต การตั้งคำถาม และการทดลอง วิธีคิดนี้ทำให้เกิดวัฒนธรรมของการไม่หยุดนิ่ง และสร้างความรู้สึกเป็นเจ้าของร่วมกันในงานที่ทำ ผลที่เกิดขึ้นนั้นมหาศาล ญี่ปุ่นกลายเป็นประเทศที่ผลิตสินค้ามีคุณภาพสูง และราคาสมเหตุสมผลที่สุดในโลก การผลิตที่มีประสิทธิภาพและลดความสูญเสียได้มากกว่ามาตรฐานตะวันตก ทำให้แบรนด์ญี่ปุ่น อย่างโตโยต้า โซนี่ พานาโซนิก และฮอนด้า กลายเป็นตัวแทนของความสมบูรณ์แบบในรายละเอียด แต่ที่ลึกไปกว่านั้นคือ Kaizen ได้สร้างความภาคภูมิใจในความธรรมดาให้กับคนทำงาน เพราะทุกคนรู้ว่าตนเองมีส่วนในความสำเร็จใหญ่ โดยไม่ต้องเป็นคนเก่งที่สุด ทุกความคิด ทุกการแก้ไขเล็กๆ น้อยๆ ล้วนสะสมเป็นพลังที่ผลักดันองค์กรให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ช่วงเวลานั้น Kaizen ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือของธุรกิจ แต่กลายเป็นจิตวิญญาณของชาติที่สอนให้คนญี่ปุ่นเชื่อว่า การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ได้เกิดจากคำสั่งบนลงล่าง แต่มาจากความตั้งใจเล็กๆ ของคนธรรมดาทุกคน ที่อยากทำให้วันนี้ดีขึ้นกว่าเมื่อวาน เมื่อโลกก้าวเข้าสู่ยุคดิจิทัล แนวคิด Kaizen ที่เคยรุ่งเรืองกลับค่อยๆเงียบลง เพราะคนยุคใหม่กำลังหลงไหลในความเร็วมากกว่าความต่อเนื่อง หลายองค์กรหันไปหาวิธีการที่ให้ผลลัพธ์ฉับไว เช่น Agile หรือ Lean Startup ซึ่งดูทันสมัยกว่า และตอบโจทย์สภาพตลาดที่เปลี่ยนแปลงรวดเร็วกว่าเดิม แต่ในความจริง การที่ Kaizen ดูเหมือนจะเสื่อมความนิยม ก็ไม่ได้หมายความว่ามันล้าสมัยซะทีเดียว มันสะท้อนการเปลี่ยนแปลงของจิตใจมนุษย์ยุคใหม่ คนรุ่นใหม่เติบโตมากับเทคโนโลยีที่ให้คำตอบได้ทันที ความอดทนต่อความค่อยเป็นค่อยไปที่ต้องใช้เวลาเริ่มลดลง และคำว่า ความสำเร็จถูกวัดด้วยความเร็วในการถึงเป้าหมาย ไม่ใช่คุณภาพของกระบวนการ จากมุมจิตวิทยา มนุษย์ในยุคข้อมูลล้นเกินไปนี้ ถูกกระตุ้นให้เปรียบเทียบตัวเองอยู่ตลอดเวลา ทุกอย่างต้องดีขึ้นตอนนี้ ไม่ใช่วันพรุ่งนี้ การพัฒนาแบบ Kaizen ที่เน้นการสะสมเล็กๆ จึงดูไม่เร้าใจพอในสังคมที่ยกย่องความสำเร็จแบบไวรัลและทันที ขณะเดียวกันในองค์กรใหญ่ Kaizen ถูกตีความผิดพลาด กลายเป็นเพียงระบบตรวจเช็คงาน หรือเอกสารประเมินผล ทั้งที่แก่นแท้ของมันคือ จิตสำนึกในการพัฒนา ไม่ใช่ขั้นตอนที่บังคับให้ทำ นั่นทำให้พลังของ Kaizen ค่อยๆ จางหายไป เหลือเพียงชื่อที่ติดอยู่ในคู่มือบริหาร แต่แม้จะถูกมองว่าล้าสมัย แนวคิดนี้กลับยังคงฝังอยู่ในพฤติกรรมของคนที่ประสบความสำเร็จจริง ๆ คนที่เข้าใจว่าการเติบโตที่แท้จริง ไม่ใช่เรื่องของความเร็ว แต่จากความมั่นคงที่ค่อยๆ สร้างขึ้นจากภายใน เช่นเดียวกับต้นไม้ที่เติบโตช้า แต่หยั่งรากลึกจนไม่มีพายุใดพัดล้มได้ Kaizen มีข้อจำกัดชัดเจนในยุคที่ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงเร็วเกินคาด ปัจจุบันโลกไม่ได้ต้องการแค่ดีขึ้นกว่าเมื่อวาน แต่ยังต้องแตกต่างกว่าคู่แข่ง เพื่อความอยู่รอดในตลาดที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม แค่เพียงการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องอาจไม่เพียงพอ หากไม่มีการก้าวกระโดดเชิงความคิดที่เรียกว่า Innovation Leap หลายองค์กรที่เคยยึด Kaizen อย่างเคร่งครัด จึงพบว่ามันกลายเป็นข้อจำกัดโดยไม่รู้ตัว เพราะเมื่อระบบทุกอย่างถูกออกแบบให้คงที่และปลอดภัยเกินไป การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ก็ยากจะเกิดขึ้นได้ Kaizen ทำให้คนทำงานระมัดระวังมากขึ้น แต่บางกรณีมันก็ทำให้ความกล้าในการเสี่ยงหายด้วย อย่างไรก็ตาม แก่นแท้ของ Kaizen ไม่ได้ล้าสมัยเลย หากมองลึกลงไป มันคือการปลูกฝังจิตใจแห่งการพัฒนาอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งเป็นสิ่งที่โลกยุคนี้ยังต้องการมากกว่าเดิม เพียงแต่เราต้องตีความใหม่ว่า Kaizen ไม่ได้หมายถึงการเปลี่ยนแปลงเล็กๆเสมอไป แต่คือการรักษานิสัยในการปรับปรุงให้คงอยู่ แม้ในช่วงเวลาที่โลกหมุนเร็วเกินกว่าจะไล่ตาม ในสังคมที่เน้นการเติบโตแบบฉับไว Kaizen อาจไม่ใช่เครื่องยนต์หลักของนวัตกรรม แต่มันคือกลไกของความมั่นคงภายใน ที่ทำให้ระบบซับซ้อนใด ๆ ยังคงยืนหยัดอยู่ได้โดยไม่แตกสลาย เพราะทุกความเร่งรีบ การมีพื้นที่เล็กๆ ให้คนได้ทบทวนสิ่งที่ทำ แล้วค่อยๆ ปรับปรุงให้ดีขึ้น ยังคงเป็นสิ่งที่เทคโนโลยีไม่สามารถแทนที่ได้ ข้อจำกัดของ Kaizen ไม่ใช่เพราะมันเก่าเกินไป แต่เพราะเรามักใช้มันโดยไม่เข้าใจหัวใจของมันจริงๆ และหัวใจนั้นคือการไม่หยุดเรียนรู้ ไม่ว่าจะอยู่ในยุคไหนก็ตาม Kaizen ยังคงมีชีวิตอยู่ เพียงแต่แปลงรูปร่างให้เข้ากับยุคที่รวดเร็วกว่าเดิม หลายองค์กรเริ่มนำแนวคิดนี้กลับมาใช้ในรูปแบบใหม่ เช่น การพัฒนาแบบ Micro Improvement เน้นการปรับกระบวนการเล็กๆ ภายในทีมงาน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพอย่างต่อเนื่อง หรือการสร้าง Daily Growth System ที่ใช้เทคโนโลยีช่วยติดตามการพัฒนาในแต่ละวัน เหมือนบันทึกการเติบโตส่วนตัวขององค์กร ในโลกของสตาร์ทอัพ Kaizen ถูกนำไปผสมกับแนวคิด Agile หรือ Lean Startup จนเกิดแนวทางใหม่ที่ยืดหยุ่นกว่าเดิม พวกเขาไม่ได้รอให้ระบบสมบูรณ์ก่อนค่อยเริ่ม แต่ใช้หลักการทดสอบเล็กๆ และปรับปรุงเล็กๆ ทุกวัน คล้ายกับ Kaizen แต่มีความเร็วและการตอบสนองต่อข้อมูลที่ทันสมัยขึ้น สิ่งนี้ทำให้ปรัชญาเก่าของญี่ปุ่นยังคงหายใจอยู่ในธุรกิจแห่งอนาคต ในระดับบุคคล Kaizen ยังคงใช้ได้กับชีวิตประจำวันของเราอย่างลึกซึ้ง โดยเฉพาะในยุคที่ผู้คนกำลังเผชิญกับความเหนื่อยล้าและความไม่แน่นอน หลักการของ Kaizen สอนให้เรากลับมาโฟกัสที่สิ่งเล็กๆ ที่ควบคุมได้ แทนที่จะจมอยู่กับสิ่งใหญ่ที่ยังไปไม่ถึง เช่น ปรับเวลาพักผ่อนให้ดีขึ้น ปรับนิสัยการใช้เงิน การวางแผนรายวัน หรือการพัฒนาทักษะใหม่ทีละขั้น หลายคนใช้ Kaizen เป็นเครื่องมือเยียวยาใจ เพราะมันไม่กดดันให้เราต้องเปลี่ยนชีวิตทันที แต่มอบความรู้สึกว่าเรากำลังเดินหน้าอยู่ แม้จะช้าแต่ยังไม่หยุด ความต่อเนื่องนั้นทำให้สมองรู้สึกถึงความก้าวหน้า เกิดแรงจูงใจภายในที่มั่นคงมากกว่า การพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วหมดไฟในภายหลัง Kaizen ยุคใหม่จึงไม่ได้อยู่แค่ในโรงงานหรือองค์กรขนาดใหญ่ แต่อยู่ในแอปบันทึกเป้าหมาย อยู่ในวิธีที่เราจัดระเบียบวันของเรา และอยู่ในความตั้งใจเล็กๆ ที่เรามีต่อการพัฒนาชีวิตตัวเองทุกวัน โดยไม่ต้องเปลี่ยนโลกทั้งใบ แค่เปลี่ยนตัวเองให้ดีขึ้นทีละน้อยก็เพียงพอ Kaizen คือกระจกสะท้อนวิธีคิดต่อชีวิตที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง สอนให้เข้าใจว่าความสมบูรณ์ไม่ใช่สิ่งที่ต้องไขว่คว้า คือสิ่งที่เกิดขึ้นจากความใส่ใจเล็กๆ ที่ทำอย่างต่อเนื่อง เมื่อเราทำสิ่งหนึ่งด้วยความตั้งใจทุกวันในแต่ละวัน ผลลัพธ์ที่ดีจะค่อยๆก่อตัวขึ้น โดยไม่ต้องเร่งรีบ ปรัชญานี้จึงขัดกับวัฒนธรรมของยุคที่ทุกอย่างต้องเร็ว ต้องสำเร็จ ต้องเห็นผลทันที เพราะ Kaizen ไม่เคยให้คำมั่นเรื่องความรวดเร็ว มันให้เพียงความมั่นคงทางจิตใจของคนที่ไม่หยุดพัฒนา ใครก็ตามที่เข้าใจ Kaizen อย่างแท้จริง จะรู้ว่าการก้าวเล็กๆ ที่ทำซ้ำต่อเนื่อง คือรากฐานของการเติบโตที่แท้จริง ความเปลี่ยนแปลงยั่งยืนไม่เคยเกิดจากการปฏิวัติครั้งใหญ่ แต่เกิดจากการไม่ยอมแพ้ต่อความซ้ำซากของแต่ละวัน สำหรับชีวิตของเราในวันนี้ จึงไม่ใช่คำถามว่า Kaizen ยังใช้ได้อยู่ไหม แต่เรายังเชื่อในพลังของมันหรือเปล่า ในวันที่เร่งรีบแข่งขันกับเวลา เคยลองหยุดดูไหมว่า วันนี้เราได้ทำอะไรเล็กๆ เพื่อให้ตัวเองดีขึ้นกว่าเมื่อวานนี้บ้างหรือยัง เพราะบางครั้งการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อาจเริ่มจากเพียงความตั้งใจเงียบๆในใจเราเอง ทุกความคิดคือการเริ่มต้นใหม่เสมอ อย่าลืมกด subscribe และกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการเดินทางของความคิดตอนต่อไป แล้วเจอกันในคลิปหน้าที่นี่ LearntoThinker